Tu le pera con la papaya.
เจอกันเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวเกม
ไม่
Minecraft Mod Hero ของ Marvel และ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ก็มี ก็มีเพื่อนสองคนไอเนี้ยเนี่ยเนี่ยสตีฟเนี่ยสตีฟ ปกระเทยแล้วบักตุ๊ด <laughs> เอาอย่าบางสีเชีย
สัตว์เลย
เอ้ย
เออมึงตีกูทำไมเฮียมึงตีกูทำไมเฮีย
เออ เออ เอาเอา
แยกกัน
มารีวิวกันเลย ก่อนอื่นก็รีวิวชุดเกาะ
ใส่ชุดเกราะ อย่าเลย
ใส่ชุดเกาะชุดเกาะโอ้ยชุดแล้วมาดิ
ข้าใส่แล้วไปเลยเลย
ผมจะใส่ชุด ชุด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 อะไรเนี่ยชุดลายชุดลาย
อืม
เนิบโอ้ my god ชุดแบทแมน
มึงจะไปไหนเนี่ย พอได้เบอร์จีบี ไม่ได้เลยกูเป็นกีเลนเทิร์นเลย
โอ้นี่คือแบทแมนแบทแมน
ไม่ใช่ กีเลนเทิร์นเลย
โอ้โหแบทแมน
ผมไปแล้วนะ
อาวุธของแบทแมนอะไม่มีเหรอไอ้สัส
ไปไอ้เหี้ยไปดิ
โอ้โหนี่คือชุดแบทแมนโอ้โห ชุดแบทแมนและมีปืนด้วยไอ้สัสโอ้ยิง โอ้ยใส่อะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โห
เออมึงไปไหนไอ้เหี้ย
เออ รอกูด้วยสิสัสรอรอแป๊บเดี๋ยวกูว้าไปสัสเออ เอ้าว้าไม่ได้เอ้าว้าได้ไหม ว้าสิเออว้าแล้วว้าไปแล้วว้าแล้วโอ้โหว้าได้ ก็เหมือนสลิงเข้าไปครับยิงได้หรือเปล่ายิงโดน อ๋อยิงโดนแต่ไม่ตาย <laughs> ถอดเลย ถอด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 เออต่อไปต่อไป go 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 ชุด ซูเปอร์แมน ใส่ ทำไมไม่มีหัววะ
ยิงวืบ
มีอาวุธมันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหค่ะ ผมไม่เล่นเลยแค่ผมมาไม่ได้
โอ้ ไม่มีนะครับมันไม่มีโอ้โห เสียดายเสียดาย ซูเปอร์แมน เอ้า มีแค่นี้เลยสัส เอ้ยออกออกออกดิ
แกเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ เด้ง พึ่งแป๊บ
ใครอยาก
ก็มาต่อกันเลยนะครับโอ้ ตอนนี้ผมเป็น
อยากตีกู
The Flash
กู
เห็นเปล่าเนี่ยโอ้โหวิ่งแล้วเป็นไฟ เป็นไฟ ดูแล้วจะทำให้พวกนี้ slow เลยฟืดฟืดต่อยต่อย เห็นไหม slow โค slow
ใครจะต่อยกูได้ ผมไม่สโลว์แล้วนะ
เฮ้เห็นไหมเห็นไหม slow ดูมันพวกไอ้พวกนี้จะ slow ไปปะ เห็นไหมเนี่ยหันหันสิหันหัน เฮ้ยดอกเลย โอ้โหคนเร็วคนเร็ว
คนเร็วเลยไอ้สัส ว่ากูตามไม่ทันเลย
ก็ต่อไป ต่อไปนะ ขอเป็น ของมาไว้ว่างไอรอนแมน
ใส่อยู่สิ
ใส่กัน ปึ๊บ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 ว้า
ไอรอนแมน
เป็นไง โอ้โหไอรอนแมนสุดยอดยิงได้เปล่าเนี่ยโอ้โหยิงได้ เสียดายเสียดายมันบินไม่ได้โอ้ เฮ้ย บินได้ด้วย โอ้ โอ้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 บินไปได้เหรอ บินไปได้เหรอ โอ้ยสุดยอด ต่อไปก็โอ้ยอะไร เดดพูล ฮีโร่สุดเกียรติของเรา
ได้
เดดพูล ลงมาลงมา ลงมา อะไรวะ อ๋อต้องใส่ชุดต้องใส่ใส่ใส่ โอ้ย
ใส่
อ๋อต้อง
ใส่ชุดเกาะ
ต้องใส่ชุดโกเอา
ใส่ชุดเกาะ
เออ
ไอ้บ้ามึงจะว่าอะไร ใส่ใส่อะไรเนี่ย ใช้ สวมใส่
ใส่ชุดโกโอ้ยไอ้บ้า อีโดก
เดว่า
เอาไอ้ตัวนี้เลย
เมื่อ
เนี่ย
ก็คือ
นะอาวุธมานะ
มี ภูมิแบดมินตันครับ
มันก็จะติดสถานะเพิ่มเรื่อยไปเห็นไหมเนี่ยกดตัวเนี้ยกดตัวเนี้ยมันจะเพิ่มไปแล้วก็ตีหัวแม่งเลยซาด
ใครตีกูวะ ตีมึงบ้ามึงตีตีกู
เออ
ต่ำ
นี่ เออนี
ไฟตี ใครตีกูวะ
่ โทษโทษโทษตีอะ
ไฟตีกูน้องพลอยเครื่องกูยังค้างเลย
อาซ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 า
ตีกูก็มาก็ค้างอ่ะ
นี่
มึงก็ตีค่อย
เออสุดยอด
ค่อย
เห็นเปล่าเห็นเปล่าก็
เข้าหนึ่ง
ตัดคลิปไปผมจะไปสอนลงกันเลยนะครับ
คนเล่นกันสอง
ว้าก็มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมาสอนลง มอดกันเลย สอน ไอสัตว์ ก่อนอื่นก็โหลดไฟล์นี่มา เนี่ย แล้วก็
อุ้ยผมเดียว
กดไว้ แล้วก็แตกไฟล์ แตกไฟล์ แล้วก็กดตกลงกดผมแตกไฟล์แล้วไม่ต้องเลย
โอ้โหผมแรงแล้ว
โอ้ยไอ้เฮ้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็ออกไป แล้วก็ก็เข้าบล็อกลันเจอร์โปร เอา
ผมออกแล้วเหรอ
ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ กดเข้าที่ประแจกดเข้าที่นี่ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็คุณเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนก็เอาที่นี่ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด ก็กดเข้าดาวน์โหลด แล้วกดกดตัวนี้เออตัวนี้ ไม่ต้องกดไฟล์มันไม่มี <laughs> กดออกมันจะได้หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็กด ปัจจัยครับกดตัวที่สอง โอ้ย กดตัวนี้เออเออโอ้ทำเสียงหลอกทำไมทราบ เนี่ยกดตัวเนี้ยแล้วก็กด เอ้ย กดตัวเนี้ย ตัวแรกเนี่ย แล้วก็ออกผมกดแล้วนะไม่ต้องกดอีก แล้วก็ออก แล้วแค่นี้คนก็จะได้แล้วครับ ก็จะได้แล้ว เข้าที่มาครับเห็นมามันก็จะได้โอ้ย ก็ เสร็จแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อทำเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปโอ้สุดพูดสะดุดทำไมมาซะ